เดี๋ยวจะมาขอรีวิวเรื่อง มหาราชนะคะ เพิ่งดูจบเมื่อกี้นี้เลยใน Netflix นะคะ ไม่ทราบว่ามีใครดูหรือยังคะ ไม่ต้องดูเนาะ เดี๋ยวเรามาสปอยให้ฟังค่ะ โดยในเรื่องของเรานะคะ พระเอกเป็นนักปฏิรูปนะคะ แล้วก็ตัวพระเอกเนี่ยได้มีคู่หมั้นนะคะ ทีนี้ว่า ราชค่ะ ซึ่งตามชื่อเนาะก็เหมือนกับจะเป็นบุคคลที่เคารพนับถือกันเยอะๆ ซึ่งตรงนี้เพลงก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่เนาะ ก็อาจจะเป็นเหมือนคนที่เป็นพวกศาสดาหรืออะไรประมาณเนี้ย โดยเขามีพิธีกรรมคือว่าต้องให้ผู้หญิงเนี่ยที่ยังไม่เคยแบบมี เหมือนเป็นสาวพรหมจรรย์อะต้องไปมีอะไรกับตัวศาสดาคนนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นเหมือนกับเป็นการบรรลุธรรมหรืออะไรประมาณนี้ จะได้ขึ้นสวรรค์แบบครอบครัวจะได้แบบ อยู่สูงสวรรค์กันประมาณนั้น และตัวคู่หมั้นของพระเอกเนี่ยก็ได้ ไปมีอะไร เพราะว่า คิดว่ามันจะทำให้ครอบครัวเราได้บุญอะไรประมาณนี้พระเอกก็ไปห้ามแล้วนะว่าอย่าไปมีอะไรกับเขาแต่ตัวผู้หญิงก็ยังคิดว่าเอ้ยมันคือบุญ จนกระทั่งตัวน้องสาวของตัวเองก็จะได้ตัวศาสดาเนี่ยจะมี something กับน้องตัวเองทำให้ตัวเองรู้แหละว่า มันไม่ใช่แล้ว ด้วยเหตุการณ์นี้ค่ะทำให้พระเอกขอบอกเลิกนางเอกพอหลังจากที่เขาบอกเลิก ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องค่ะ โดยนางเอกก็ได้มีสารส่งไปให้พระเอกนะคะ คือนางก็ได้ฆ่าตัวตายอะค่ะ แล้วก็ส่งสารให้พระเอกช่วยเปิดโปงเรื่องของตัวศาสดาคนเนี้ยให้หน่อยนะคะ ซึ่งโดยในตอนสุดท้ายนะคะ ผู้หญิงทุกคนนะคะ ก็ร่วมกันเป็นพยานค่ะ แล้วก็ ไม่มีใครนับถือตัวศาสดาคนนี้อีกต่อไปนะคะ แล้วสุดท้ายเลยจริงๆตัวน้องสาวอะของตัวนางเอกที่เสียชีวิตไปอะเขาก็ได้เหมือนกับเคยทำปมไว้ ถ้าเกิดว่าตัวพี่เขยอะพระเอกอะเขาไม่ให้อภัยพี่เขาเขาก็จะไม่คลายไอตัวผ้าที่มัดเป็นปมไว้อะเพราะตัวผู้ชายเขาเหมือนแบบทำสำเร็จทำเรื่องแบบเหมือนประจานแจ้งแบบประกาศให้ทุกคนรู้แล้วว่าอีตัวศาสดาเนี่ยมันไม่ดี มันคล้ายๆกับ ทำให้คนอื่นเขารับรู้ความชั่วของตัวศาสดา มันก็เหมือนกับ จบทุกอย่างของนางเอกแล้ว น้องก็ได้คลายปมออกนะคะ แล้วก็แค่ไม่มีใครนับถือตัวศาสดาไป แล้วก็มีแต่คนสรรเสริญยินดีตัวพระเอกแค่นั้นเองค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดก็ไปดูได้ในมหาราชนะคะ